กำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังปงลางเสียงกุญแจดังปงลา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 งเสียงกุญแจดังปงลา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 งมึงไปทำอะไรมาเนี่ยว่าฉันกำลังเท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดังปงลางเสียงกุญแจดังปงลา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 งเสียงกุญแจดังปงลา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 งเสียงกุญแจดังปงลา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 ง